สบายดีพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง <laughs> เมื่อย เมื่อย เรื่องของเรื่องวันนี้นะโพดโพพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังเที่ยวมาเที่ยวไปอยู่จนอยู่ว่าเบิดมื้อ
เนี่ยไทย
เรื่องของเรื่องเด้อพี่น้องเด้อสิว่าให้ฟัง
สบายดีพี่น้อง
หลังจากมาแต่ปักซองแล้วก็มาแบ่งของแบ่งหยังกันเรียบร้อยแล้วบัดนี้แบ่งเรียบร้อย
เลย
<laughs> เฮาก็คิดว่าเมื่อเฮาก็สิพักผ่อนแบบนอนเต็มที่นะแบบเมื่อนอนนั่นพักผ่อนเต็มที่นะ เมื่อผัด
หลังจากขี่รถปู๊ปูขี้ตู้ขี้ตุ่มมาเนาะ
เออ
แล้วอะไรอีก
เมื่อเต็มที่ผัด ตอนนั้นเราเรื่องต้นปลายสาเหตุแต่แรกๆแรกพี่น้องหนึ่งแรกๆเพิ่น
บ่ฮู้
เพิ่นไปนะเพิ่นก็ถือสายสากไปนำสายสากโทรศัพท์เพิ่นถือไปนำ ถือไปแล้วก็ไปยัดใส่กระเป๋าเฮาที่เฮาพายเห็นบ่ตัวนั้นน่ะ มาแล้วก็ กันกับสายสากก็เลาะฮอบเบิดปากซองนั่นแหละ
แม่น
มาฮอดเฮือนมาเฮือนก็
จะบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้นะมาฮอดเฮือนแล้วก็ปั่นของกันเรียบร้อยแล้วก็เมื่อบัด
โดย
เมื่อเพิ่นก็โทรนำเป็นสิบ ซาวสายพู้นแหละครับเฮาบ่รับของเฮาบ่ได้ยินนี่
โอ้ยโทรนำเพิ่นน่ะเท่าได้เทื่อ
เมื่อฮอดปึ๊บเลยก็ว่าสินอนเตรียมว่าสินอนแล้วบัดนี้โอ้พักอาบน้ำนอนก่อนนะพักผ่อน เพิ่นว่าลืมสายสากมาฮีดเบิ่งว่ายังสายสากอยู่ในหั้นเพิ่นเพิ่นบ่มีสายสากจักสายบัดนี้บ่จำเป็น ได้
จำเป็นนะนะ
บุพ้นมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย อันขับรถอยู่เบิดมื้อโพดโพ จนเมื่อย <laughs> ขับรถอยู่เบิดมื้อ มาส่งสายสากอีกแล้วพี่น้อง มาส่งสายสากอีกหาก็มาฮอดหว่างใดนี่บุพ้นมา
ฝนตกเนาะทางกับเปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย มาส่งสายสา เป็นยาวขับรถมาอย่างเงี้ย ระยะทางก็ไกลเติบเนาะไกลกันเติบ
ไกลหั้นแหละ อันสายสากก็นั่นแต่กี้ก็บ่ได้คิดได้ว่ามีสายสากกันในหั้นน่ะนะหักหนักแปลกๆอยู่มันหนักอีสังนี่ในถุงพายหั้นนะถุงพายหั้นตัวนี้ นี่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  มันหนักหยังหักบ่ได้ฮีดบ่ได้หยังดอก หักฮีดก็บ่ได้สังเกตแล้วมีสายสาก เมื่อฮอดเรือนเพราะว่าโทรนำเป็นซาวสายว่าเจ้าลืมสายสากเจ้าสิได้มาส่งข้อยอีกเด้อว่าซั่นโอ้ย จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเฮาบ่แซ่บบ่
มาข้าวแลงก็บ่ได้กินมากินข้าวเหมานำเพิ่นคือเก่า กินข้าวเหมาบ่
กินแล้วเมื่อต่ออีกอ้าว
กินแล้วก็กลับให้กินอิ่มก็สิกลับ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งดู งามงามเลย พอกินอยู่ กิโลละสี่สิบพันกีบ
โลละร้อยสามสิบบาท
โดย ทำไปลองสินพี่น้องมือ
ใช้ดูผมดู
เอ้ยกินเลย
ผ้าถุงผ้าถุง
ก็อยากเห็นใส่ผ้าถุงดิ บ่ได้ใส่โดนแล้วมันอยากยับยับ
ใช่
ใส่ลองเบิ่งสิลงใส่บาทแหละมันย่างใส่บ่ได้เลยก็ว่าเออมาลองเบิ่งก่อนว่า แล้วพอบ่เรามาพอดีพี่น้อง ส่งใส่สะ
นี่
งามเนาะพี่น้อง
เนาะจังได๋ หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ใส่ผ้าถุงให้เบิ่ง
แต่ว่าทุกต้องใส่เสื้อไหมนำหาบ่มีเสื้อไหม
นี่
มีเงินถ้ากันจะได้ซื้ออ่ะ งามอยู่แล้วสีสีแบบไหน
อืม
สีชมพูแบบ
นี่พี่น้องสวยไหม
สวยงาม อลังการ
ร่างกายงามซ่า
โดย
บอกกันหลั่นลำลากันเลยแบบ หลายวันที่บ่ได้เจอก็ได้เฮานะ อัน หลาย
เราบ่คิดว่าบ่ถามเพิ่นเด้ตอนในคลิปเอาถาม
เฮาก็บ่ได้เจอกันหลายวันหลายบ่กินฮอดบ่ใช่ บ่ทันค่ำครับ มาเจอกันอีกแหละ จนสิบ่มีจนสิบ่มีเวลากินฮอดกันพี่น้อย
อ้าว แซ่บบ่
ใช่อยู่
แซ่บได้มันนุ่มๆเนี่ย กินได้แต่มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้ออื่นกินบ่ได้ สิแข็ง
อุ่นกินมา
อุ่นกินใหม่แม่น ถ้าพระพี่น้องทางฝั่งไทยมีไมโครเวฟมาอุ่นน้อยหนึ่งอ่ะ วิหนึ่ง
เจ้าก็นึ่งเอา
บ่ได้หนึ่งและแค่สิหนึ่ง หนึ่งก็ได้
ลองเบิ่งหนึ่งเอา
อืม
เห็นได้ค่ะ
ขัวนะ
ว้าว
อืม
มันมันมันเนาะพี่น้องข้าวเหมาข้าวเหมา
เอ้ยวันหนึ่งจะจืดอุ่น
มันก็แซ่บคือกัน
ๆหอมเหมือนกัน
มันก็จะหอมกว่าเลย ฝากกันมาทั้งชุดน้องเอ้ยห่างกันมาทั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับ
กินข้าวเหมาเนาะไปกินข้าวแรงสองคน
ลำดากันเรียบร้อยอีกหลายวันกันครับผมขึ้นหมู่บ้านนะจะได้เจอกัน
อืม
ค่ำมากผัด เห็นกันอีกแหละ
บ่ได้พี่น้อง
จน
ใส่บาตรแล้วแหละ
ยังถามฟังยังฟังเบิ่งคล้องกลางตรวจก็จะยังครับคือเก่าเลยแต่ว่ามันศีรษะนี่จะน้อย ของฝากที่พี่สาวฝากมาแต่บางไทย กล่องบักใหญ่เลยแหละ พาเบิ่งน้ำกันเนาะ
รุ่นเลยมีของภายใน บ่มีของบ่ได้อยู่
โอ้ รุ่น มันจะรุ่นเนาะ
รุ่นเบิ่งอะ
คนเมื่อบ่คิดฮอดไปตัว
เอาถามคืนดิน้อง
เนาะ
กินฮอด เอาจะยิ้มแม่จะยิ้มเป็นยัง คิดว่าเป็นธรรมดาเนาะคน เคยกินเคยอยู่นั่นก็
มีหยังก็กินนำกันนะ สิกินให้กินนี่กินฮอดกันแล้วบัดนี้
แม่ ห่างกันสักพักพี่น้องเอ้ยแล้วขอแล้วน้ำไปเลย
ห่างกันจักพักงัวแล้วแล้วเขาแล้วน้ำแล้วห่อข้าวห่อน้ำก็ว่า
<laughs>
แล้วเขาแล้วน้ำ
อ้าวหาว่านะมืองานนั่น
อืม
อืม และพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วเนาะ ทางเบิ่งว่าเขาจะให้จัดบ่ถ้าบ่ได้ให้จัดก็จะเลื่อนไปอีก
มาจัดก็สิจัดนะ
จัดอะไรจัดน้อยๆเอาบ่
อืม คิดได้
<laughs> ไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับส้มช่องบ่าวดาว มานั่งเว้าได้มีโอกาสมานั่งเว้าพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะ
มันสิไปไวแท้บ่ฮอดสิบนาทีสอง
หึ
สิไปไวแท้บ่ฮอดสิบนาทีสอง
มันคือเจ้าอยู่นานเด้
อืม
แม่ว่าต่อสักพี่น้องเลย
กินข้าวเปล่าบ่ทันอิ่มเลยนะ
ยังบ่ทันเมื่อเชื่อเพิ่นสิพาเมื่อพี่น้องยันฝนตก ตาเพิ่น
ตกบ่ตกเราก็บ่ย้านแล้วนะเรามาถึงขั้นนี้นะ บูขี้ตมตะตาดมาแข่งคนมา
เป็น
ตกก็ดีคือกันที่แข่งคนเมื่ออาบน้ำเมื่อนำทางเพาะ
อันเมื่อเออสบายสบาย
โอ้ย บ่แม่นสิอ่อนแอปานนั้นเนาะ
กดน้ำก็ได้
ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ข้าวเหมา
ก็แรงคือข้าวเมา จังไดจ้ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเลยที่คอยกดติดตามกดไลค์ให้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนที่
อืม
เป็นกำลังใจตลอดไปนำเบิดทุกบ่อนพาไปไสก็ไปเบิ่งนำไปเบิดทุกบ่อน
อืม
อืม พามาทางน้ำอีก มาส่งสายสากเลย สายสากกันมันเป็น หูใหญ่ได้ไทซีเลยพี่น้อง หาโตสิสากก็บ่มีได้ครับคันเฮาบ่เอามาส่งก็บ่ได้บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งมื้ออื่นก็บ่ได้เบิ่งพี่น้องก็บ่ได้เบิ่งคลิป
นะฮะ มีตัวเดียว แม่นพี่น้องก็จะบ่ได้เบิ่งนะ
ก็เป็นจั่งได้บุฝนมา ฝนก็ตกแต่ในบ้านนั่นแหละวิทย์
โทรถามเพิ่นพี่น้อง อันเจ้าสิมาส่งสายสากข่อยบ่เพิ่นว่า ข้อยถาม อืมเพิ่นเลยว่าอัน จั่งใดก็สิมาให้ได้ฝนตกก็เพิ่นว่า ฝนตกก็แข่งแดดออกก็แข่ง
คือข้อยลืมนำเจ้าอะข้อยยังมีสายสำรองอยู่เรือนข้อยยังสากได้
อืมบางเทื่อเพิ่นก็มาเปล่าลืมเพิ่นก็ลืม แต่เพิ่นมีอีกสายหนึ่งเนาะ
อยู่หน้าเขาก็มีสายหนึ่งมีเบิดทุกบ่อน
สงสัยต้องเอามา สายหนึ่งอะล่ะ
แล้วเจ้าจะเอามาข้อยสายหนึ่ง
เชื่อไว้บอกไปลืมอีกบอก
จะมีอันนั้นบ่ล่ะ
นี่แหละ
อะแดปเตอร์อะไรอย่าง
ของของไอโฟนหอยอย่างนี้
อืม ขึ้นเขาไปน้ำหอมเนาะ
เขามาพี่น้องก็ว่าเห็นกระติบอยู่ไส
ลงดีได้ไปหน่อย ไม่ได้นั่งน้ำใส่ ผ้าถุง
อืมสวยงามมากพี่น้องสีชมพู ใส่อันที่ร่องร่องไว้ว่า มันห่อเขาม้วนซินนะจ๊ะ เราจะได้อัน สินมันยังพอดีบอหรือว่า เข้าไปเนาะ หรือว่าต้องแก่แต่ก็พอดีอยู่ มันมีท้องพื้นนะสิ แต่วัยรุ่นคู่มือนี่สิใส่แต่เวลาก็ยามลงวัด
อืมเขาบ่เห็นกันดอกเนาะ ก็บ่ลูกสองลูกสามเขาก็จังสิเฮ็ดกันเลยผ้าถุงเบิ่ง
อืม อืมใส่ใส่กางเกงมันจะสะดวกสบายต่อการไปมาเนาะ
วัยรุ่นยุคใหม่
แต่แม่เขาก็ยังใส่รุ่นแม่เขา รุ่นลูกรุ่นหลานนี่แฮงสิบ่มี
อะไรพี่น้องก็สิกลับแล้วได้บัดนี้ จริง
เมื่อฟ้าอีกแล้วพี่น้อง
กินข้าวอิ่ม มาเฮ็ดหน้ากันเขาเดียวก็สิกลับไปแล้ว อืม
น้องไปถึงเมื่อไว
อืมกลับเลยคนที่ต้องห้ามก่อน
ย่านฝนตกมาอีกเพราะว่ามันมืดมา เดี๋ยวเพิ่นสิ ได้ตากฝน
พาออกมาย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปมื้ออื่น ก็เลยพาออกมาคันว่าสิมาส่งมื้ออื่นก็แบตก็ได้เปลืองๆก็สิเบิดละ
เอาหุงมานำบ่
เอา เอาหมูมาตำมื้ออื่นเช้าป่ะ
ตำกินมื้อเช้า
อืม
อืม เอากินยามเที่ยงวะ
เพิ่นคนเขากินข้าวเช้าก็สิบโมงนะสิบเอ็ดโมง
ไปบีบหุงปะ
เอาให้จังไปไป
ไปให้ออกไปเบิ่งหุง วิทย์ยังมื้อคืนเนาะ
บ่บ่ได้ต่อที่ปิดรถ เอามาหุงมาตำได้พี่น้องไอ้บัดนี้มาบัดนี้บ่ได้มาเปล่าๆได้
อืม แต่ยืดเห็นบอกคุณนะ
บ่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆมันดกกระเดกกระดอได้เห็นว่ากัน
หน้าบักฮูเลยบ่ ไม่ใช่ลืมบักฮู เลือกเอาโอ้ยแต่สีตก
มันคง มันไปตกนะ
เดี๋ยวตก โอ้โหหมอหายแล้ว เอามาได้เลือกเอา
ในมือน่ะ
นี่
บ่มักในมือน่ะ
มันแก้วอ่ะ
บ่เอาซะ ระวังเชิง
ไม่เอาหน่วยแล้วใช่ไหม เอาหน่วยอยู่แล้วงาม
อืม
จังเช้ามวย
นั่นแหละ
จะคิดเอาได้พี่น้อง
มาตำมื้ออื่น เนาะจังสิบ่ได้ซื้อพี่น้องมาหาน้องน้ำดูๆแนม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 
มุนมุน อืม พี่น้องหุ่ง
อืม
ไปหน่วยหนึ่งเอาหน่วยเอาหน่วยหนึ่งหรือสองหน่วยหนึ่งก่อนเนาะ
เอาหน่อยเดียวพอเดียวเดียวพอ
แบบมาเท่าไหร่จังเอา
ตำบ่เบิดมันเหี่ยว เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ กลับแล้วให้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆเสียงเขียดน้องห้องสนั่นนี่
เอาด้วยพี่น้อง อืมเจ็ดในห้องสนั่นอยู่
เขียดจีนา
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรเด้อที่เขามารับชมช่องบ่าวดาวของทุ่งฝากเพิ่น
ไปเลยพี่น้อง
มันคำมืดมืด เรา